ตอนนี้น้องอยู่กรุงเทพชีวิตมันโคตรจะสบายเลยรู้บ้างไหม แม่รีบกลับไปเลยนะเดี๋ยวแฟนฉันไม่เห็นฉันจะซวยเอา
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ ใบเตยรังเกียจแม่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ฉันกำลังจะแต่งงาน กำลังจะมีชีวิตที่ดี ฉันจะไม่ยอมกลับไปจมปักอยู่ที่บ้านนอกแบบจนๆแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ
กาแฟร้อนๆมาแล้วครับ เขาสั่งแบบที่ตัวเองชอบเลยนะ
อืมจริงเหรอ
จ้ะ
อืมจริงด้วย ตัวเองอ่ะรู้ใจเขาตลอดเลยนะ แบบเนี้ยจะไม่ให้รักได้ไง
ก็เพราะว่าเขารักตัวเองไงเขาถึงได้ใส่ใจเป็นพิเศษอะ มากินกันดีกว่า
ค่ะ
อืม เออ เราก็คบกันมาตั้งหลายเดือนแล้วนะ แล้วเขาก็ พาตัวเองไปเจอพ่อกับแม่เขามาแล้วด้วยอ่ะ
ใช่ทำไมหรอ
เมื่อไหร่ตัวเองจะพาเขาไปหาพ่อแม่ตัวเองบ้างล่ะ เขาจะได้บอกพวกท่านไงว่า เขารักลูกสาวท่านมากแค่ไหนอ่ะ
เออ คือ คือว่า พ่อแม่เขา เสียไปหมดแล้วอะ
อ๋อแล้ว แบบนี้ตัวเองอยู่กับใครอ่ะ
เขาก็ อยู่คนเดียวมาตลอดอะ จนมาเจอตัวเองนี่แหละ
เขาเสียใจเรื่องพ่อกับแม่ตัวเองด้วยนะ แต่ ตัวเองรู้ไหมว่าต่อไปเนี้ย ตัวเองจะไม่ต้องอยู่ตัวคนเดียวแล้วนะ เพราะว่า ตัวเองจะมีเขาคอยอยู่ข้างๆตลอดเวลาเลยไง เกิดอะไรขึ้นหรอ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะ เออเขาก็รักตัวเองเหมือนกันนะ ฮัลโหลว่าไงแม่
เมื่อไหร่ลูกจะมาเยี่ยมแม่บ้าง รู้ไหมว่าแม่คิดถึงลูกแค่ไหน
หนูก็ไม่ค่อยว่างอะนะแม่ช่วงเนี้ยงานก็ยุ่งๆอะอีกอย่างหนูก็ไม่ได้อยากกลับไปนักหรอก
ทำไมล่ะลูก
แม่ไม่รู้อีกเหรอ ที่หนูไม่อยากกลับไปบ้านนอกเนี่ยเพราะว่าหนูไม่อยากกลับไปจนไง ตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพชีวิตมันโคตรจะสบายเลยรู้บ้างไหม หนูไม่ยอมกลับไปจมปลักอยู่ที่บ้านนอกแน่
แม่เข้าใจ ว่าลูกต้องการอะไร แต่แม่ก็คิดถึงลูก ถ้าลูกไม่มาหาแม่ ให้แม่ไปหาลูกก็ได้นะ
นี่แม่หยุดเลยหยุดความคิดนั้นเลยนะ จะมาทำไม มาให้ฉันอายหรือไง ฉันไม่อยากให้แฟนฉันหรือเพื่อนฉันรู้นะว่ามีแม่จนๆแบบเนี้ย
ใครโทรมาตัวเอง
เออ ประกันค่ะ แค่นี้นะแล้วไม่ต้องโทรมาอีกนะเข้าใจไหม
วันนี้เราไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหม
เอาสิคะ วันนี้เขาอยากกินสลัดอยู่พอดีเลย
โอเคงั้นเขาไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้ะ
เธอไปอาบน้ำมาเขาปะ
บ้าเองไปก่อนเลย
อืมก็
ไปเล
เขาอยากอาบด้วยกันนะ
ย ไปเลย
โอ้โห ชอบไหมครับ
อืม อุ้ยน่ากินจังเลยอ่ะ ตัวเองเลือกร้านได้โรแมนติกมากเลยอ่ะ เขาชอบมากเลย
ก็วันนี้มันเป็นวันพิเศษนี่ครับ ก็ต้องมีอะไรที่มันพิเศษพิเศษอยู่แล้วล่ะ
วันพิเศษ
<laughs> เขาว่าแล้วว่าที่รักต้องลืมอ่ะ
เฮ้ย จริงด้วย วันนี้วันครบรอบของเรานี่โอ้ตัวเองเขาขอโทษเขาลืมสนิทเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้โกรธที่รักเลยนะ เขารู้ว่าวันวันหนึ่งอ่ะที่รักต้องทำงานหนักแค่ไหน เรื่องแค่เนี้ยเขาไม่เอามาใส่ใจหรอก
ขอบคุณมากๆนะตัวเอง ที่รักของเขา
ที่รักจ๋า วันนี้มันก็เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของเราแล้วนะ
จริงด้วย ทำไมเวลาหนึ่งปีมันเร็วขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะ อืม
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเราเนาะ ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ทั้งยิ้ม แล้วก็ร้องไห้ หรือต่อให้เราทะเลาะกันหนักแค่ไหนก็ตาม เหตุการณ์พวกนี้ มันทำให้เขารู้เลยนะว่า เขาได้เจอคู่ชีวิตของเขาแล้วล่ะ
ชยุทธ
ตัวเองว่ามันจะเร็วไปไหมอะ ถ้าเขาจะขอตัวเอง แต่งงาน แต่งงานกับเขานะครับ
ชยุทธ ไม่ค่ะไม่ไวไปค่ะแต่งค่ะเตยแต่งกับคุณนะ
เขารักตัวเองนะครับ
เขารักตัวเองค่ะ
เห็นกับข้าวแล้ว แม่ก็คิดถึงลูก
แม่ไม่รู้อีกเหรอ ที่หนูไม่อยากกลับไปบ้านนอกเนี่ยเพราะว่าหนูไม่อยากกลับไปจนไง ตอนนี้หนูอยู่กรุงเทพชีวิตมันโคตรจะสบายเลยรู้บ้างไหม หนูไม่ยอมกลับไปจมปลักอยู่ที่บ้านนอกแน่หนูไม่ยอมกลับไปจมปลักอยู่ที่บ้านนอกแน่
ใบเตย แม่คิดถึงลูก แม่จะไปหาลูกเอง
ฮัลโหลแกฉันมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอแกโทรมาแต่เช้าเลย
ชยุทธขอฉันแต่งงานแล้ว นี่ฉันโทรมาบอกแกคนแรกเลยนะเนี่ย
อะไรนะจริงเหรอแกโหยยินดีกับแกด้วยนะอิจฉาจังเลยอ่ะฉันน่ะอยากมี moment แบบนั้นบ้างจัง
นี่ในฐานะที่แกเป็นเพื่อนฉันอะเดี๋ยวฉันจะติดต่อเพื่อนของชยุทธให้สนใจไหม
อย่าหาทำเลยนะแก เพื่อนชยุทธแต่ละคนน่ะถ้าไม่แต่งงานมีลูกมีเมียก็เป็นเกย์ฉันขอผ่านจ้ะ
เออเออนี่แก เดี๋ยวมันจะต้องมีวันที่ฉันไปลองชุดแต่งงานอะแกไปช่วยฉันเลือกด้วยนะ โอเคปะ
โอเคได้จ้าไปวันไหนก็บอกนะ เออแค่นี้ก่อนนะแกฉันจะไปอาบน้ำทำงานแล้วอะ
เออเออโอเคโอเคเจอกันนะ
จ้า
อืม
อุ้ย ตัวเองตกใจหมดเลยอะมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย มีอะไรครับ
ตัวเองเราจะไปเลือกชุดแต่งงานกันวันไหนดีคะ
อืม คงเป็นอาทิตย์หน้าจ้ะ ว่าอาทิตย์นี้เขาต้องทำงานทั้งอาทิตย์เลยอะ
อืม ก็ได้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเขาเลือกร้านชุดแต่งงานเรานะ
ครับ เออตัวเองคือ เขาอยากทำให้มันถูกต้องตามประเพณีอะ
หมายความว่าไงคะ
เออคือ เขาอยากไปเจอญาติผู้ใหญ่ทางฝั่งตัวเองอะครับ
ก็ เขาบอกแล้วไงคะ ว่าพ่อแม่เขาเสียหมดแล้วอะ ตอนนี้ก็เหลือตัวเขาคนเดียวแล้วก็เพื่อนสนิทอย่างยายฝ้ายเท่านั้นแหละค่ะ
ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้ก็ได้ งั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราไปดูชุดแต่งงานกันนะ
ค่ะที่รัก งั้นเดี๋ยวเขาไปทำกับข้าวรอนะ
จ้า ขออร่อยอร่อยเลยนะ
จ้ะ
ไหนบอกให้มาเจอกันที่บ้าน ไปไหนซะแล้วล่ะนางเตยนี่ เฮ้ยโทรหาซะหน่อยนะเนี่ย ฮัลโหล แกอยู่ไหนเนี่ยฉันอยู่ที่หน้าบ้านแกแล้วนะ
เฮ้ยฉันอยู่ที่ร้านแล้วอะแกเฮ้ยขอโทษทีอะพอดีชยุทธเขามาทำธุระแถวนี้อะก็เลยแวะเข้ามาเลยงั้นแกมาเจอฉันที่ร้านนะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันตามไป เสียเวลาจริงเลยยีใบเตย อุ๊ยอุ๊ยขอโทษทีค่ะป้าหนูไม่ทันมอง เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่ป้าบัวตองหรือเปล่าคะ
ใช่ ป้าชื่อบัวตอง ฝ้ายใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะฝ้ายเองค่ะอย่าบอกนะคะว่าป้าจะมาหาใบเตยอะค่ะ ใบเตยเขาไม่อยู่หรอกค่ะ
อ้าวเหรอ แล้วรู้ไหมว่าใบเตยไปไหน
รู้สิคะก็ฝ้ายจะไปหาใบเตยอยู่พอดีงั้นเอาอย่างนี้ ป้าบัวตองอะไปกับฝ้ายแล้วกันนะคะ
อ๋อ จ้ะ
ขึ้นรถเลยค่ะ ตัวเอง ชุดนี้เป็นไงคะ สวยไหม
สวยที่สุดในโลกเลยครับว่าที่เจ้าสาวของผม
ตัวเองก็รีบไปเปลี่ยนชุดสิ เดี๋ยวยายฝ้ายมาเราจะได้มาถ่ายรูปกันไง
ได้ครับได้ครับ รอเขาแป๊บนึงนะ
จ้ะ
ใบเตย นี่ลูกกำลังจะแต่งงานเหรอ
แม่ นี่แม่มาได้ไงเนี่ย ใครพาแม่มาที่นี่ ฝ้าย แกใช่ไหม แกพาแม่มาที่นี่เหรอ
ใช่ ทำไมเหรอแก
นี่แม่รีบกลับไปเลยนะ เดี๋ยวแฟนฉันไม่เห็นฉันจะซวยเอา
ทำไมพูดกับแม่แบบนี้ ใบเตยรังเกียจแม่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อย่าให้ฉันต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้เลยนะแม่ ฉันกำลังจะแต่งงาน กำลังจะมีชีวิตที่ดี แล้วมันก็จะเป็นชีวิตที่ดีกว่าตอนอยู่กับแม่ด้วย ฉันจะไม่ยอมกลับไปจมปักอยู่ที่บ้านนอกแบบจนๆแบบนั้นอีกแล้วอ่ะ อย่าให้ฉันต้องพูดอะไรไปมากกว่านี้เลยนะแม่ ฉันกำลังจะแต่งงาน มีชีวิตที่ดี แล้วมันก็จะเป็นชีวิตที่ดีกว่าตอนอยู่กับแม่ด้วย
เตย
ชยุทธ
นี่คุณโกหกผมมาตลอดเลยเหรอ
ชยุทธฟังเตยอธิบายก่อนนะเตยอธิบายเรื่องนี้ได้นะ
คุณไม่ต้องมาอธิบายอะไรทั้งนั้นนะเตย ผมได้ยินสิ่งที่คุณพูดกับแม่ของคุณทั้งหมดแล้ว ทำไมล่ะเตย ทำไมคุณถึงคิดว่าผมจะรับไม่ได้ที่คุณมีแม่เป็นคนจนทำไร่ทำสวน
ชยุทธ
ผมไม่คิดเลยนะเตย ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความคิดแบบเนี้ย นั่นแม่คุณนะเตย คนที่อยู่กับคุณมาทั้งชีวิตอะ ผมขอพูดตรงๆนะ ว่าผมรับการกระทำแล้วก็ความคิดของคุณแบบนี้ไม่ได้
ไม่นะชยุทธทำไมชยุทธพูดแบบนี้อ่ะ
ผมว่าเราเลิกกันเถอะ เพราะขนาดแม่ของคุณคุณยังทำได้ขนาดนี้เตย แล้วถ้าเราแต่งงานกันไป คุณจะไม่ทำกับผมเหมือนที่ทำกับแม่คุณเหรอ
ไม่ไม่เตยรักคุณนะเขารักตัวเองนะเขารักตัวเองมากเลยนะ
คุณไม่ต้องมาบอกว่ารักผมเลยเตย ผมว่าคุณกลับไปรักคนที่รักคุณมากที่สุดให้ได้ก่อนเถอะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่นเขาอะ
ไม่นะชยุทธชยุทธชยุทธเตยขอโทษเตยขอโทษกลับมาก่อน ชยุทธ
ไม่เป็นไรนะลูก อย่าร้องไห้ เป็นเพราะแม่เอง แม่ขอโทษนะ
ไม่ใช่ความผิดของแม่หรอกค่ะ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของหนูเอง หนูผิดเองแม่ หนูต่างหากที่ต้องขอโทษแม่ หนูเป็นลูกที่เห็นแก่ตัว หนูลืมไปว่าที่หนูมีทุกวันนี้ได้ก็เพราะแม่ หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรลูก แม่ไม่เคยโกรธลูกเลยนะ อย่าร้องไห้ลูก อย่าร้อง
กลับบ้านกันนะจ๊ะแม่ ชยุทธ คุณมาได้ไงคะ หรือว่า จะมาซ้ำเติมฉันอีกอะ
เปล่า ผมก็แค่มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณนิดหน่อย
มีอะไรก็รีบพูดมาเถอะค่ะ เพราะว่า นับจากวันนี้ไปอะ เราสองคนคงจะไม่ได้เจอกันอีก
แล้วคุณจะไปไหน
เตยจะกลับไปอยู่บ้านนอกกับแม่ค่ะ เพราะว่า เตยรู้แล้วว่า ใครที่รัก แล้วก็สำคัญที่สุดสำหรับเตย
ผมดีใจนะที่คุณคิดได้ จริงๆแล้ว ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับแม่มากกว่าครับ
กับแม่
ผมตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วอะครับ ว่าจะ ไปขอลูกสาวแม่แต่งงานให้มันถูกต้องตามประเพณีอะครับแม่
ชยุทธ คุณหมายความว่าไงคะ
ก็ แค่คุณคิดได้ผมก็พร้อมที่จะให้อภัยแล้ว ใบเตย ใบเตย เรากลับมาแต่งงานกันนะ
ชิว แม่คะ หนูสัญญานะ ว่าต่อไปเนี้ย หนูจะอยู่กับแม่ เคียงข้างแม่ แล้วก็จะไม่ทิ้งแม่ไว้ข้างหลังอีกแล้ว หนูรักแม่นะ